ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่แมตช์คลาสสิกเกมก็ต้องคลาสสิกนะครับ กับผม YNG อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาดูเกมระหว่างสเปอร์ พบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ในช่วง 2001-2002 นะครับ มาย้อนอดีตกับเฟอร์กี้ไทม์ในแมตช์ในอดีตนะครับ แมตช์ในตำนานในตอนนั้นครับ ที่ชนะไป 5-3 นะครับ ที่แมนยูไปเยือนนะครับ ตอนนั้น เอาละครับ เดี๋ยวเรามาดูรายชื่อนักเตะนะครับ แต่ว่าอาจจะไม่มี line up นะครับ ในภาคนี้นะครับ มีแต่รายชื่อนักเตะนะครับ เรามาดูกันที่สเปอร์กันก่อนนะครับ รายชื่อสเปอร์จะอยู่ทางด้านซ้ายนะครับ เริ่มกันด้วยผู้รักษาประตูครับนิวซัลลิแวนครับ ต่อไปครับเป็นกองหลังนะครับ ผมจะ พูดต่อเนื่องเลยนะครับ เพราะว่าไม่มีตำแหน่งให้ดูนะครับ เริ่มจากเทเวลนะครับสตีเฟนคาร์เพอร์รี่ และเบนแทชเชอร์นะครับ ต่อไปก็จะเป็นกองกลางนะครับ อันนี้ในยุคนั้นทุกคนก็คุ้นเคยนะครับ ดาเรนแอนเดอร์ตันนะครับคุสตาโวโปเยนะครับ เชอร์วูดนะครับ รองกัปตันทีมคนนี้ และคนนี้ครับเพิ่งย้ายมาจากลิเวอร์พูลในตอนนั้นนะครับ คริสเตียนซีเก้นะครับ และต่อไปนะครับคู่กองหน้าครับ เท็ดดี้เชอริแฮม และเลดฟอร์ดินานที่คนคุ้นเคยในตอนนั้นนั่นเองเอาละครับต่อไปก็จะเป็นของแมนยูนะครับ โอ้แต่ละคนนี่พูดชื่อถนัดปากเลยนะครับ แบบ ไม่ต้อง คิดมากเลยครับผู้รักษาประตูนะครับ ฟาเบียงบักเตสนะครับ ต่อไปเป็นกองหลังนะครับ ผมจะพูดแบบรัวๆเลยนะครับ แกรี่เนวิลครับ โรลองบองครับ มิเกลซิเวสครับ และเดนนี่โอวินนะครับ เอาละต่อไปก็เป็นกองกลางนะครับ อันนี้ครับซุปเปอร์สตาร์ที่คนคุ้นเคยนะครับ เดวิดแบ็คแฮมนะครับ ต่อไปครับกัปตันทีมรอยคีนครับฮวนเซบาสเตียนเวรอน และไลอันกิกนะครับ ต่อไปเป็นกองหน้านะครับ น่าจะไม่ใช่คู่หน้านะครับ แต่ว่าน่าจะเป็น 4-4-1-1 นะ ก็เป็นสโคแล้วก็ ตัวเป้าครับรุดฟานนิตรอยนั่นเองเอาเดี๋ยวเราไปดูในการแข่งขันกันเลยนะครับอ่ะลืมบอกนะครับ กัปตันทีมของสเปอร์ครับเท็ดดี้เชอริแฮมแล้วก็กัปตันทีมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นรอยคีนนั่นเอง เอาเริ่มเคลียร์แล้วครับเฮ้ย ไม่มีชื่อบนหัว <laughs> เอาแล้วครับ ยากลำบากแล้วครับ เดี๋ยวจำตำแหน่งเอานะครับ ถ้าผิดพลาดก็ขออภัยด้วยนะครับ บอลอยู่ที่ท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับ เป็นฝ่ายโยนมาน่าจะเป็นคริสเตียนซีเก้นะครับ มาให้เท็ดดี้เชอริแฮมก็เก็บบอลไม่ได้ครับ แมนยูเคลียร์ขึ้นมาสเปอร์ยังได้ลูกบอลอยู่นะครับ แต่ดีแฮมเชิงให้กับดารินแอนเดอร์ตันน่าจะเป็นอย่างนั้นนะเลดฟอร์ดินานครับโอ้โหยิงชนเสานะครับ มุมมันแคบไปหน่อยนะครับอันนี้บอลอยู่ที่พอสโคนะครับ ดูตำแหน่งเอานะครับสำหรับแมนยูง่ายอยู่แล้วครับ แต่สเปอร์ยากนิดนึงนะครับ เอาละครับโยนขึ้นมา สาดขึ้นมาอีกเคลียร์ อยู่ที่สเปอร์อีกครั้งนะครับ นี่บอลอยู่ที่ น่าจะเป็น เอาละครับเดดฟอร์ดินานครับเก็บบอลได้ครับ อยู่ทางด้านซ้ายนะครับอยู่โยนเข้ามาในกรอบโอ้โหยิงอัดออกมาเคลียร์ครับ ทำไมยิงอัดกันแบบนี้เอาละครับแมนยูโยนขึ้นมานะครับสเปอร์ติดสเปอร์นะครับ เอาครับแมนยูเป็นฝ่ายได้บุกครับโยนขึ้นมานะครับตะโค เซฟครับนิวซอลิแวนนะครับเซฟเปิดขึ้นมาสเปอร์เก็บบอลยังไม่ได้นะครับ มาที่โรดองบองเดนนี่เออร์วิน รานกิกโยนขึ้นมาสวยๆให้สโคครับลูกนี้นะครับหลุดมาแล้วโอ้โห เอ้า 1-0 นะครับเรียบร้อยไปแล้วนะครับ1-0นะครับ เดี๋ยวเรามาดูภาพช้านะครับ เอาครับลูกยิงมหาปลัยตะข่ายเกือบขาดพอนสโคนะครับ เน้นๆเลย เอาครับสเปอร์กลับมาเคลียร์ใหม่นะครับ บอลอยู่ที่อันเดอร์ตันนะครับกลับไปที่เทเวลครับ มาที่ตีเฟนคาครับ ที่เพอร์รี่นะพีทเพอร์รี่แล้วกลับมาที่เชอร์วูดครับตีเฟนคาเปิดขึ้นมา ติดแมนยูนะครับ แมนยูเดนิสเออร์วินนะ โยนขึ้นมาอีกแล้ว พอสโคครับจะเอาอีกไหมหยอดขึ้นมาให้ครับนี่ตรอยอย่าได้ครับลูกนี้โอ้โห ชนเสาหรือเปล่าเนี่ย เอาเคลียร์ออกไปครับโดย ฮัตตันเทเวลนะน่าจะเป็นฮัตตันเทเวลเอาครับบอลอยู่ที่สตีเฟนคาโยนขึ้นมาครับ เอ็ดดี้เชอรี่แฮมครับจะยิงนะโอ้โหเสียบ ทิวแวบเสียบ โอ้กรรมการครับไม่ว่าอะไรครับลูกนี้ เอาครับนิตรอยนะครับหลุดครับเอาแล้วครับนิตรอยยิง ข้ามคานนะครับไปนิดเดียวเอาครับสเปอร์จะเป็นฝ่ายโยนขึ้นไปโดย ซาลิแวน โยนขึ้นมา เอาครับแอนเดอร์ตันได้ลูกครับมาที่เชอรี่แฮม ทำ โอ้โหจะวิ่งขึ้นนะครับแอนเดอร์ตันแต่ขึ้นไม่ได้ครับ ติดเพื่อนกันเองครับเอาครับเลดฟอร์ดินานครับ ไม่ตรงกรอบครับมุมแคบนะครับเอาฝั่งแมนยูจะเตะขึ้นไปบ้างครับโดยฟาเบงบักเตสนะครับ โยนขึ้นมาครับ โรคีนเก็บบอลไม่ได้มาที่สโคครับ ให้นิตรอย โยนให้แกรนกิกนะครับแกรนกิกโยนกลับมาครับให้ นิตรอยหรือเปล่าเดี๋ยวดูครับ นะครับนิตรอยนะครับ 2-0 นะครับโดยนี่รุดฟานิตรอยนะครับโอ้โหทรงผม ถือว่าฮิตยาวมาจนทุกวันนี้นะครับทรงผมทรงนี้ในไทยเราในยุคนั้นครับน่าจะเป็นรากไซสไลด์จอนครับส่วนใหญ่ที่จะตัด นะครับสเปอร์ก็มาเคลียร์อีกครั้งนะครับ2-0 เข้าไปแล้วครับน่าจะเป็นโปเยนะครับแล้วก็ส่งมาที่เทเวลครับมาที่คาครับแล้วก็เพอร์รี่นะครับ มาที่ทิชเชอร์ครับแทชเชอร์นะครับ เบนแทชเชอร์แล้วก็คริสคาอีกเพอร์รี่ครั้งหนึ่ง ครับเลดฟอร์ดินานนะครับ ทิ้งบอลมาที่โอ้โหไม่ถึงเชอรี่แฮมนะครับซิลแวตเคลียร์ขึ้นมา ติด กลับมาที่เทเวลครับแอนเดอร์ตันติดครับ น่าจะติดเวรอนนะนี่นะครับสโคขึ้นมาแล้วครับสโคโยนขึ้นมาครับขึ้นไม่ถึงนิเตอรอย เคลียร์ขึ้นมาสเปอร์เอฟฟอร์ดินาน มาที่แทชเชอร์ครับกลับมาที่เพทรีเพอร์รี่ครับ โรลังบองครับ ซิลแวต เออร์วินกิก โยนขึ้นมาสโคเก็บบอลได้แล้วครับล็อกไม่ผ่านนะครับติดเทเวลครับกลับมาที่ขา ไปที่เชอร์วูดครับกลับมาที่โปเยนะครับโปเยโยนขึ้นมา เลดฟอร์ดินานเก็บบอลได้แล้วครับข่าวนี้ครับ เปียดขึ้นมาบังบอลขึ้นมากลับมาที่เชอร์วูดครับเชอร์วูดยิงโอ้โหติดสามเหลี่ยมชนนะเป้งเลยครับแกรี่เนวิลนะครับเคลียร์บอลขึ้นมาได้นะครับ เอาครับสเปอร์ครับ ฝ่ายได้ลูกครับ โอ้แมนยูแย่งได้แล้วเอกดักบอลมาได้คืนแล้วครับ รอยคีนครับพยายามจะชิปให้สโคหลุดโอ้โดนเตะอัดครับสโคมึนครับเอาแล้วครับสเปอร์ครับเป็นฝ่ายได้ลูกครับเลดฟอร์ดินานลุยขึ้นมาแล้วครับเลดฟอร์ดินานนะครับหลุดขึ้นมายิงติด ตรงตัวบักเตสนะครับโอ้โหยิงอีกทีหนึ่งก็ไม่เข้านะครับเอาครับสเปอร์กลับมาที่เลดอีกครั้งหนึ่งโอ้โหเสียบอลแล้วครับ ตอนนี้ แมนยูครับ บุกไวนะครับ ขึ้นมาแล้วครับเรียงบอลครับตอนนี้แบ็คแฮมจะได้ลูกหรือเปล่าแบ็คแฮมนะครับใช่แบ็คแฮมหรือเปล่าวะ เอาโดนอีกแล้ว แมนยูโดน เตะอัดอีกแล้วครับ เอาครับ เรียงบอลขึ้นไป เอาโดนอีกแล้วครับรู้สึกว่าการเคลียร์บอลของสเปอร์นะแมนยูจะเสียเปรียบหรือเปล่าเนี่ย เอาครับโอ้โหเชอรี่แฮมครับกลับตัดภาพมาอีกครั้งหนึ่งเชอรี่แฮมครับยิงชนคานชนเสาครับเมื่อกี้นะ เอาครับโรลังบองครับ กับที่แกรี่เนวิล เดวิดเบคแฮมโอ้โหเสียบอลครับเบคแฮม กลับมาที่เชอร์วูดครับทางด้านนู้นคริสเตียนซีเก้ครับเชอร์วูด เอาครับกลับมาย้อนมาเทเชอร์ครับชิปมาที่เลดฟอร์ดินานครับ เลดโอ้โหเลี้ยงออกเองนะครับ เอ้าได้เตะมุมได้ลูกคอร์เนอร์คิกนะครับ เอาโยนขึ้นมา โอ้โหไม่ได้ลุ้นไม่มีลุ้นอะไรครับเอาครับแมนยูโต้กลับครับ โยนมาไกลๆครับด้านซ้ายนะครับมีไรอันกิกนะครับไรอันกิกไปแล้ว ครับบีบเข้าในไปแล้วครับแล้วก็โยนเข้ามาที่ด้านขวานะครับโอ้ทำไมโยนมาไกลเหลือเกินครับตำแหน่งตรงนี้น่าจะเป็นพอสคูแล้วมาถึงนิเตอรอยครับโอ้โหไม่เข้านะครับ โล่งๆครับแต่ว่ายิงไปฉลับขาสเปอร์ครับนั่นแบ็คแฮมโยนขึ้นมา ครับสเปอร์เคลียร์ขึ้นไปครับ เอาละครับเลดฟอร์ดินานนะครับจะไปถึงไหนครับวิ่งเฉยๆครับมาเรื่อยๆไปเรื่อยๆครับแล้วก็ยิงออกไปเองนะครับ โธ่ เอาละครับใกล้จะหมดครึ่งแรกนะครับน่าจะ บัตเตสน่าจะโยนขึ้นไปน่าจะหมดเวลานะครับ เอาครับเวรอนชิปขึ้นมาเอาหมดเวลาแล้วครับเดี๋ยวไปชมกันครึ่งหลังนะครับ เอาละครับกลับมาที่ครึ่งหลังครับแมนยูเป็นฝ่ายเริ่มเคลียร์นะครับ <coughs> บอลมาที่เวรอนครับแล้วมาที่รองบอง ซิเวต เออร์วิน กลับมาที่ซิเวตครั้งหนึ่ง กลับมาที่เออร์วินชิงไปชิงมานะครับ เออร์วินครับซิเวต เออร์วินครับ เอาให้สุดครับ เอาครับกลับมาที่รอยคีนครับ เอานิตรอยครับโอ้โหยิงทันทีเลยครับโอ้โห ลูกยิงแบบ ไม่ใช่ครับเอ้ยทำไมคนนี้วิ่งดีใจอ๋อนี่ครับมาแล้วครับนิตรอยวิ่งมาหานิตรอยครับแต่จับภาพไปที่แกรี่ในวิวนะครับ การไหลให้กับนิตรอยครับโอ้โหโค้งๆเลยครับ เป็นลูกยิงมหาปลัยตะข่ายเกือบขาดอีกแล้วนะครับลูกนี้เป็นของนิตรอย เอาครับมาที่สเปอร์นะครับ ขาให้กับคริสเพอร์รี่นะครับมาที่เทเชอร์ครับเทเชอร์โยนมา เลดเฟนันเก็บบอลได้ครับโอ้โห จะ เปิดเข้าในครับแต่ติดแมนยูแมนยูก็โยนยาวขึ้นมา แต่ไม่ถึงครับไม่ถึงสโคนะครับเอาครับบอลอยู่ที่สเปอร์ต่อครับโยนข้ามฟากมาที่ ติดแมนยูครับบอลอยู่ที่แมนยูครับ เชอรี่แฮมครับได้เอาแล้วครับเชอรี่แฮม เอาแล้วครับเอาเหมือนกันนะครับตีไข่แตกขึ้นมาแล้วครับ เจดดี้เชอรี่แฮมนะครับยิงทีมเก่านะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ก็ต้องขออภัยนะครับไม่มีชื่อนักเตะกำกับ ในจอนะครับว่าใครได้บอลอะไรอย่างเงี้ย ต้องพากแบบเรียวๆเลยครับเตะดูไกลๆก็เหมือนกันหมดครับ ต้องดูตำแหน่งเอาบางทีก็ลืมชื่อนะ ขอไปจริงๆเอาครับแมนยูกลับมาเริ่มเคลียร์นะครับ แบ็คแฮมครับ กลับไปแกรี่เนวิล รองบลอง ซิเวต เอาที่เออร์วินครับจะส่งกลับไปกลับมาแบบไม่ครับโยนมาเออร์วินโยนมาไม่ถึงสักโคนะครับสเปอร์เป็นฝ่ายโยนขึ้นมาบ้าง แมนยูเก็บบอลได้ครับ ไม่รู้ใครได้บอลแล้วตอนนี้เอาครับโรลองบองครับ โรลองบองอีกทีหนึ่ง เวรอนกลับที่ซิเวต เออร์วินครับกลับที่ซิเวตอีกครั้งหนึ่ง ด้านนู้นไรอันกิกนะครับ โอ้เปิดติดครับ เอาครับโยนยาวมาที่นิตรอยครับเก็บบอลได้ครับไปยำยิงทันทีครับโอ้โห โกยังไม่ง่วงครับ โกยังตื่นอยู่ครับผู้รักษาประตูของสเปอร์เอาครับสเปอร์บ้างครับไม่ล้ำหน้าเลยครับเลฟฟอร์ดินานโอ้โหยิง super save กับบัตเตส เอายิงอัดขึ้นมาลูกออกหรือเปล่าออกลูกออกครับ แมนยูจะเป็นฝ่ายได้ทุ่มครับยังไม่มีการเปลี่ยนตัวนะครับ เอาละครับโรลองบลองแครี่โยนไกลมา ไม่ถึงสโคนะครับติดสเปอร์ก่อนโอ้โหยังแบ็คแฮมยังแย่งดักบอลมาได้แต่ก็ดักบอลได้อีกครั้งหนึ่งเอาครับโรลองบลองกลับมาที่แบ็คแฮมแกรี่เนวิล โรลองบอง ซิลแวตครับ ออกที่แกรี่เนวิลนะครับโรลองบองทั้ง เอาครับสามประสานครับอยู่ตรงนี้นะครับไม่ไปไหนครับ เอาละครับเวรอน รอยคีน ยังย่องมาโยนไกลครับเล็งหานิตรอยครับไม่ถึงครับ ติดผู้เล่นสเปอร์นะครับ ติดรอยคีนเอง โยนขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง นิตรอยมาอีกแล้วก็ยิง ยิงแบบ ทันทีนะครับไม่ต้องคิดอะไรเลยครับสำหรับวูดฟานิตรอยครับเดี๋ยวก็เข้าบ้างนะครับ สเปอร์เป็นฝ่ายได้บุกบ้างนะครับทางด้านนั้นจะเป็นเทเวลนะครับโอ้โหเสียบอลทันทีเลยครับจะพากชื่อทีสเปอร์บ้างครับโอ้โหสโคครับ ยิงไม่เข้าครับข้ามคานไปเอาครับสเปอร์เป็นฝ่าย เตะขึ้นมา โอเยโอ้โหติดอีกครับติดรอยคีนนะครับ โอ้โหรอยคีนแบ็คแฮมเวรอนครับหัวโล้นกันหมดครับดูยากนะครับต้องดูตำแหน่งนะครับตอนนี้พอสโคนะครับ เอาแล้วครับพอสโคเข้ามาในมาแล้วโอ้โห ยิงเองเลยครับ นี่ เอาครับเปิดขึ้นมาสเปอร์ครับ เซเวต เดนิสเออร์วินตอนนี้รอยคีนนะครับเอาแล้วครับ ไม่ถึงนิตรอยนะครับเลยไปหน่อยนะครับ ตอนนี้บอลอยู่ที่ สเปอร์เลสฟอร์ดินานนะครับจำได้เลสฟอร์ดินานกับ เตตตี้เชอริแฮมดูง่ายนะครับ ส่วนอีกคนอื่นยากไปหน่อยตรงนี้นะแทชเชอร์นะ เอาแล้วครับ เลสฟอร์ดินานครับ โยนขึ้นมาใครได้บอลแอนเดอร์ตันแล้วไม่ได้ครับติดเออร์วินครับเก็บบอลมาได้ เออร์วินครับ เออร์วินโยนยาวมาไม่ถึงนิตรอยนะครับ เพอร์รี่ให้โปเยครับโปเยไหลมาเลฟฟอร์ดินานโยนไกลมา ข้ามฟากมาที่ตรงนี้น่าจะเป็นแอนเดอร์ตันครับเสียบอลโอ้โหเป็นแมนยูครับประกาศ อัดคืนนะครับเอาครับบอลมาหลุดยาวมาน่าจะเป็นเวรอนนะครับวางบอลไม่เวรอนก็สโคนะแต่ก็ยิงติดนะครับ ครับเลฟฟอร์ดินานได้แล้ว โปเยนะครับโปเยย้อนกลับมาที่เทเวลโยนมา น่าจะเป็นเชอรี่แฮมนะครับพยายามเปิดติดครับเอาลูกออกครับสเปอร์นะเป็นฝ่ายได้ทุ่ม มีอะไรเกิดขึ้นนะครับเอามีการเปลี่ยนตัวนะครับเรบรอฟนะครับจะแทน เฟอร์เทดดี้เชอรี่แฮมนะครับและคอสเตนนะครับจะแทนทางด้าน ซีเก้นั่นเอง แมนยูก็มีการเปลี่ยนตัวด้วยเหมือนกันนะครับ แต่ยังไม่โชว์รายชื่อนะครับ เอาละครับมาดูในเกมกันก่อนนะครับนี่ครับโซชาเอามีการ ชื่อแล้วครับโซชาครับแทน ทางด้านสโคนะครับนิกกี้บัตตาแทนทางด้านเวรอนนะครับเอาละเรามาดูในเกมกันต่อบอลอยู่ที่สเปอร์ครับให้มาเรียบรอบนะครับ รอบโยนขึ้นมาครับข้ามฟากครับเลยมาไกลนะครับ เลฟฟอร์ดินาน เชวูครับแล้วมาที่แคสเตนคอสเตนครับ มาโอ้โหตรงนี้น่าจะเป็นโปเยนะครับรอสแตนไปไม่โปเยก็เรียบรอบนะครับเมื่อกี้ ไม่รู้ว่าใครเหมือนกันแหละเอาละ ติดแมนยูนะครับ ซิแวตโอ้ เรียบรอบหรือเปล่าครับเย่งชิงมาเกือบยิงเข้าเมื่อกี้ มาอีกทีหนึ่งครับซิแวตรอยคิดซิแวตชิงนะครับซิแวตโยนมา โซชานะครับโอ้โห อ๋อเปิดครับไม่ได้ยิงครับเมื่อกี้ ให้ไกลๆกับกิ๊กโอ้โหสวนขึ้นเลยเป็นนิกกี้บัตเลยนะ เอาครับซาเลแวนจะโยนขึ้นไป ฝั่งสเปอร์นะครับโยนขึ้นไปไกลครับ ฝั่งลูกที่2ไม่ได้ครับ 90 นาทีนะครับใกล้จะหมดเวลาแล้วครับแมนยูครับ ส่งบอลเพื่อทดเวลาหรือเพื่อถ่วงเวลาหรือเปล่า ครับ ซิแวตครับให้เออร์วินครับมาที่กิ๊กครับ เอาแล้วครับหมดเวลาแล้วครับ แมนยูไนเต็ดเอาชนะสเปอร์นะครับ ไปได้3-1นะครับ เอาละครับก็จะขอจบกันเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวจะมี ฟุตบอล มันๆมาพากย์ให้ดูเรื่อยๆนะครับ ว่าจะเป็นเวอร์ชั่นไหนนะครับ จากนี้ก็จะขอบ๊ายบายนะครับอ๋ออย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ